สวัสดีครับ เจอกับคุณตีแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเกี่ยวกับตลับนะฮะ เป็นทอง 22K 22K คำว่า K นี่ก็ ในแต่ละคลิปเนี่ยผมก็อธิบายไปนะก็คือทองนะครับ บางคนก็บอกว่าทอง K ก็ยังไม่เข้าใจช่วยย้อนไปดูคลิปเก่าๆที่ผม ได้อธิบายไปนะครับ 92% หรือ 91.6% นะครับ ก็จะตีเป็น 22K นะครับ ทีนี้ทองใน 92% ลักษณะนี้นะครับ ก็จะดูสีกรอบนี้ตลับนี้ครับเป็นตลับนะ สีจะเข้มข้นจะค่อนข้างที่จะเข้มนะครับ สีเป็นเดิมๆนะครับยังไม่ได้ผ่านการชุบ นะครับ ถ้าพูดถึงบอกว่ากรอบทองถ้าว่าสีเปอร์เซ็นต์ที่สวยนะคือเดิมๆคือ ถ้าเราไม่ต้องชุบก็ได้นะในตลับอันนี้คือเราจะยิงเป็นลงยาเพราะว่างานยังไม่เสร็จนะครับ นี่ก็ใช้ปากกาเมจิกเนี่ยเต้มไว้เพราะว่าเป็นต้องการที่เวลาจะยิงเลเซอร์พวกเนี้ยก็ เราก็จะเต้มสีไว้ก่อนนะดำๆนี้ไม่ใช่สกปรกนะจะเป็นเมจิกนะครับ แต่เราจะดูสีข้างหลังนะครับ ดูค่อนข้างที่จะเข้มนะครับ สุดของเราเลยเฉพาะก็คือว่าต้องใช้ทองร้อยทุกครั้งเนี่ยครับ จะได้สีที่ค่อนข้างที่จะสดแล้วก็ มาตรฐานนะครับ สีสวยยิ่งใสยิ่งนานยิ่งสวยนะครับ ตลับลูกนี้เนี่ยครับประมาณ ตีเป็นน้ำหนักนะประมาณน่าจะ 13-14 กรัมนะเก็บบาทนะ ตกอยู่ 30,000 กว่าบาท 40,000 ประมาณนะครับ ไม่แน่ใจเพราะว่าเราต้องคิดประมาณอีกทีอยู่ที่ประมาณ 3-4 หมื่นบาทนะ ทีนี้ ตลับ พวกนี้ครับ สมมติว่าลูกค้าเนี่ยบางท่านที่อยากจะทำคิดที่จะทำนะครับ ผมแนะนำนะครับว่าเอาพระที่ไว้เน้นใช้เองนะครับ ถ้าว่าเอาไปขายนะครับ สามารถที่จะไปยิงนะต่อเปอร์เซ็นต์ อีกครั้งหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเครื่องเอ็กซเรย์ทองไปยืนยันกับ ลูกค้าของท่านนะ หรือว่ายังไงก็ให้เขาเข้าใจว่าทอง 22K เนี่ยมันจะเป็นทองที่ค่อนข้างที่จะหนักครับ สมมติว่าตลับลูกนี้เราไปอยู่ในทองที่ต่ำกว่า เช่น 6-70% เนี่ยน่าจะ 8-9 กรัมทำได้นะ แต่มาอยู่ใน 22K เนี่ยครับหรือว่าทอง 92% เนี่ย ในน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักเพราะว่าทองแท้มันก็หนักอยู่แล้วครับ ผมให้ในดูตัวนี้ก็คือสีในเดิมๆนะครับ ไม่ใช่สีที่ชุบนะ คือหมายถึงว่าคุณจะถูกระทรายเข้าไปแล้วก็สีก็อย่างนี้ ก็หมายความว่าต่อไปใส่ยิ่งนานๆเข้าก็สีก็อย่างนี้ครับมันไม่จืดมันไม่จางนะครับ แต่ลูกค้าถามว่าบางคนใส่แล้วแดงนะ อันนี้ก็ผมก็มีคลิปที่แนะนำว่ามันสาเหตุที่แดงส่วนใหญ่ก็ทงอาจจะสกปรกนะ อาจจะมีเหล็กสนิมเข้าไปหรือเปล่า อาจจะเหงื่อธาตุร่างกายที่เรามีธาตุเหล็กที่สูงไป ใส่แล้วเราไม่ทำความสะอาดแล้วก็ไปตั้งไว้อาจจะเป็นสีส้มหรือเปล่านะครับ อันนี้คือก็อีกเหตุผลหนึ่ง แต่เรารับประกันคือสีเนี่ยครับนะเดี๋ยวก็จะเข้มใน 22K นะครับแต่ถ้าถามว่า 22K ในตามกรอบผ้านั้นเริ่มต้นเนี่ย เป็นหมื่นนะครับเอาเรื่องอยู่นะครับเพราะว่าถ้าว่าลูกค้าต้องการที่ประหยัดผ้าที่ถูกๆเอาไปขายนะ จะไม่แนะนำทำเกรดนี้นะครับ ก็ถามว่าวิธีคิดยังไงใน K เนี่ยครับก็คือ ทองเปอร์เซ็นต์ที่สูงที่เป็นตีเป็น K ที่สูงที่สุดก็คือ 24K เนาะก็ตีเป็นทอง100หรือว่าทอง999นะครับ 99.99% นะ ถ้าว่าทอง 90% อ่ะจะตีเป็น K ได้อย่างไรตีได้ครับก็คือเอา 90% ไปคูณ 24 เนี่ยหรือว่า 24 ไปคูณ 90% จะได้ 21.6K ครับก็เป็น K ได้ครับ ถ้า 80% เนี่ยครับก็เอา 80% ไปคูณ 24 ก็จะอาจจะได้ 18.3K โดยประมาณนะครับ ก็คือ K ก็คือเปอร์เซ็นต์เซนเปอร์เซ็นต์ก็คือ K นะครับเหมือนกันนะครับมันอยู่ที่พูดกัน ตัวเลขมันมากน้อยอันนี้มันจะเอาเป็น100แต่เนี่ยเป็น K ก็เท่ากับ 24% ก็คือ 100% นะครับ ในการเปรียบเทียบนะครับ24 ส่วนก็คือทอง100นะครับ อันนั้นก็สูตรสีเนี่ยครับก็เนี่ยก็เราผสมขึ้นมาก็คือใช้ทองแท่งในการผลิตจะไม่ใช้ทองมือสองเอาย้ำกับลูกค้าให้ทราบนะครับเพราะว่าต้องการที่คุณภาพที่ เต็มนะคุณภาพที่เต็มร้อยเอาไปใส่เนี่ยครับอันดับแรกก็คือสีไม่ตกนะครับ นี่คือสี ดั้งเดิมนะไม่ได้ชุบนะครับ ลูกค้าสามารถที่จะเอาตะไบไปถูหรือว่าเอากระดาษทรายไปถูได้เลยก็สีเดิมอยู่เนี่ยครับ ตรงนี้จะเป็นลงยาก็ยังไม่เสร็จนะครับงานก็ ยิงไปแล้วนะครับเลขหนึ่ง บนหรือว่าเป็นแข้งสิง จะใส่ลงยาลูกค้าต้องการจะสีแดงหรือว่าลงยาสีเขียวสีดำได้หมดเลยครับยอดบนจะฝังเพชรแท้1เม็ดนะครับประมาณ8ตังค์เนาะ นะครับเพชรแท้ก็จะมีหลายเกรดเนาะมันก็มี แล้วแต่น้ำนะมันก็น้ำแล้วแต่ ความสะอาดของเพชร ของเราจะมี VVS กับ VS ไงครับเป็นประหยัดหน่อยก็จะเอา VVS ด้วยก็ได้ครับเนาะก็ราคามันก็จะถูกกันเยอะ นะครับคลิปนี้ผมก็ขอรีวิวประมาณนี้นะครับแต่ลูกค้าก็ถ้า ว่าที่ต้องการที่ในราคาประหยัดไม่แนะนำกันทำ 22K เนื่องจากใช้นานๆแล้วนะครับถ้าถามว่าเอามาขายคืน ขาดทุนเท่าไหร่ถ้าเป็นตลับหนาๆเนี่ยขาดทุนประมาณ 35-40% นะครับแต่ถ้ากรอบบางๆอาจจะดู ค่าแรงคุณทำอะไรบ้างนะครับอาจจะถึง 50% แล้วก็มีนะครับบางค่าแรงมันสูงหากโดยรวมแล้วลูกค้าจะขายแล้วก็ขาดทุนอยู่แล้วครับ แต่ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเวลาขายไปนะครับขายคืนมานะครับ สีเข้มข้นมากเลยครับแต่สมมติว่าถ้าสีทอง ถ้าว่าต่ำเราจะดูสีเดิมๆเขายังไม่ผ่านกันชุบเนี่ยครับก็จะซีดขาวๆเลย ดูได้ยังไงก็คือสามารถที่จะไปเผาไฟนะครับไปแช่ น้ำกรดอีกทีหนึ่งหรือ นะครับ ใส่นานๆแล้วครับงานสีที่มันชุบเข้าไปนะครับ จะลอกที่ผิวนอกเวลาชุบจะชุบที่ 24K ถ้าจะลอกไปก็จะเห็นผิวบางทีจะออกมาเขียวเขียวนะครับออกมาสีขาวๆนวลๆนั่นแหละคือทองเปอร์เซ็นต์ที่ต่ำกว่า70แล้วครับ ถ้าว่าอยู่ใน 14K นะครับกรอบนี้ก็น่าจะหรือว่า 60% นะถูกกว่า 3 เท่าตัวเลยครับนั่นแหละปานท่านลูกค้าก็ไปซื้อมาเนี่ยต้องดูน้ำหนักด้วยนะครับ ถ้าเบาๆเนี่ยจะเป็นเปอร์เซ็นต์ต่ำที่ทำได้นะถ้าเปอร์เซ็นต์ที่สูงเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยแค่นี้ครับประมาณ 14-15 กรัมนะฮะไม่ได้โกหกเลยฮะเดี๋ยวก็ ผมมีโอกาสได้จะชั่งนะ ยังไม่ได้ชั่งให้ดูนะเดี๋ยวผมจะชั่งให้ดูนะตลับนี้ยังไม่รวมห่วงนะ ไม่รวมห่วงนี่ก็อยู่ที่ประมาณ12 กรัมกว่าแล้วถ้ารวมห่วงด้วย ก็จะ13 กรัมกว่านะครับ เห็นไหมครับน้ำหนักมันค่อนข้างที่จะสูงมากเลยครับ นี่เรารวมห่วงด้วยนี่13 กรัมกว่าเพราะว่าถ้าเป็น 22K เนี่ยมันจะมีค่าสึกหรอด้วย นะครับรวมๆก็เก็บบาทหนึ่งนะครับเวลาทำเสร็จนะครับ ดังนั้นนะครับลูกค้าที่จะต้องการที่จะทำทองลักษณะคือ 22K หรือทอง 91 92% นะครับ ก็คิดได้ดีๆก่อนเพราะว่าพระราคามันมาเหมาะกับทำตลาดอย่างนี้หรือเปล่า ผมเชื่อว่า นะครับทั่วไปเนี่ยครับส่วนใหญ่ก็ตามอยู่ที่ประมาณ 75 นะครับมันก็ถือว่าสูงมากแล้วนะครับทั่วไปนะ อันนี้คือเดี๋ยวนี้ก็จะมีเทคโนโลยีใหม่ก็คือเครื่องสแกนทองสามารถที่จะยิงเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ ข้างในนะมีสัดส่วนเท่าไหร่นะครับดูสีนะครับรู้เลยนะครับ ก็เลยว่าให้ลูกค้าก่อนทำเนี่ยคิดดีๆก่อนว่าไม่ใช่ว่าอะไรก็90 90 จริงๆก็คือ90ทั่วไปนี่ ผมไปวัดมานะครับ ส่วนใหญ่จะได้อยู่ที่ 75% หรือว่า 65% ถึง 80% ก็ส่วนใหญ่ก็จะเจอกับประมาณเกรดนี้ นะครับ ส่วนที่ก็อาจจะทำทองที่อยากจะได้เปอร์เซ็นต์ที่สูงเนี่ยครับก็สามารถที่จะติดต่อนะครับตามเรานะครับอยากจะได้ 92% หรือว่า 91.6 เวลาเช็คขึ้นมาเนี่ยอาจจะได้ 90 ก็มีนะครับเพราะว่าบางทีมันอยู่ที่เช็คจุดไหนเพราะว่าบางที ทองที่เป็นหลอมเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีอาจจะไม่เข้ากันตรงนี้อาจจะเป็น 92 ตรงนี้อาจจะเป็น 90 โดย แต่ละจุดนี่อาจจะต่างกัน 1-2% นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ ถ้าคิดว่าท่านนั้นมีประโยชน์นะครับช่วยกันกด Subscribe และติดตามช่องผมด้วยนะครับ หรือว่าจะไปแชร์ให้เพื่อนๆนะครับที่เขาอยากจะได้ทองในเกรดลักษณะนี้หรือว่าจะมีสงสัยหรือมีคำที่จะถามหรือว่าคำปรึกษาเนี่ยครับก็ใส่ในใต้คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพยายาม ตอบกลับได้ทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับ